เนี่ยวันนี้เนี่ยใจพี่ก็อยากให้ผ่าแล้วไส้ติ่งพี่ก็เคยผ่าคือดีกว่าให้เขาแตกอะความรู้สึก ไม่เคยหนีไม่เคยคิดเลยวันนี้เสร็จก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาคือไม่เคยมีความคิดนี้เลยนะเอาจริงๆถึงถึงปลายทางมันจะแบบเลวร้ายพี่ก็ต้องยอมอ่ะเพราะนี่คือแผ่นดินของพี่ อย่างเมื่อเช้าเงี้ยเขาก็โดนว่าเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็บางคนก็ไปเขียนไปเรื่อยหนีอะไรเงี้ยคือมันไม่มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำอะไรงั้นได้ง่ายๆนะ คือเขาเครียดนะผมอยากให้บางคนเนี่ยที่แบบอคติหรือว่าลงข้อความต่างๆเนี่ยแบบ ทำให้เกิดกระแสอะไรที่มันผิดๆเขาเป็นผู้หญิงมีลูกไม่สบายเรื่องนี้มันโกหกกันไม่ได้น้องก็ไปถามโรงพยาบาลเลยมัน มันมันมันเมคไม่ได้อยู่แล้วอันนี้อันนี้พูดเฉยๆนะมันมันเป็นเรื่องจริงอ่ะเราเราไม่ได้โกหกวันนี้ก็นั่งมอเตอร์ไซค์มานั่งมอเตอร์ไซค์มาเลยเพราะว่าเราให้ทนายมาก่อนเพื่อจะได้ให้
ดู
มารายงานว่า
ดูสภาพสิครับ
<laughs> บอกว่าท่าน บอกว่าท่านเนี่ยเราไม่ได้มีพฤติการไม่ดีเรามายื่นมายื่นเอกสารเราทำเมื่อคืนเองนะครับ
เมื่อคืนจริง
ห้าทุ่ม
ๆนอนนอนพักอยู่แอดมิดอยู่
ก็เนี่ยเดี๋ยววันนี้พอพอได้ได้อย่างนี้เราต้องไปบอกว่าถึงวันไหนเว้นเวลามันได้ไหม เราก็ต้องทำเลย
อันนี้พอมีคำสั่งเลื่อนไปแล้วนี่
ครับ
มีโทรไปบอกโรงพยาบาลให้ผ่าด่วนเลยหรือเปล่าตอนนี้มีได้
คืออาจจะไม่ต้องโทรบอกวันนี้ทุกสื่ออยู่แล้ววันนี้เขาก็ดูอยู่แหละพี่เห็นนะมันมีไลฟ์สดอะไรด้วยพี่เชื่อว่าเขาก็
คือพอรู้ว่าเลื่อนนี่ผ่าวันนี้เลย
ผู้จัดการเขาคงดูอยู่
กำลังจะดำเนินการผ่า
พี่ยังไม่รู้เลยพี่สัมภาษณ์อยู่แต่วันนี้ก็ถ้าพี่เพิ่งรู้พร้อมหนูเมื่อกี้เพิ่งรู้ตอนเดินลงมาว่าได้เลื่อนก็ก็คงต้องผ่าครับ
ต้องผ่าวันนี้เลย
รู้สึกไงที่อัยการเขาอนุญาตให้เลื่อนฟังคำสั่งออกไปเพราะว่าเหมือนว่าก็อีกเกือบเดือนเนี้ยมันมีเวลาที่จะไปเตรียมหลักฐานอะไร
ดีครับก็ถ้าคือนอกจากความจริงแล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมหลักทรัพย์นะครับหลักๆแล้วก็หลักฐานเพิ่มเติมที่ที่ท่านยังสงสัยอยู่คือตอนนี้เราขอขอโอกาสอย่างเดียวนะครับเพราะว่าแต่ละบทบาทบริบทของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันต้องบอกอย่างนี้ก่อน เราก็สู้ในแบบของเราทั้งสองคน ซึ่งประชาชนให้ความสนใจมากกว่า โอ้โหต้องไปถ้าไปมองดีๆนะมูลค่าหรืออะไรของพี่กับเตยนี่แบบ มันเยอะต้องมองรวมๆพี่อยากให้มองรวมๆ
คือ คือข้อเท็จจริงนะฮะข้อเท็จจริงอย่างที่ที่น้องเขาแถลงข่าวไปเมื่อวาน เรามีข้อเท็จจริงแค่นี้เองนะครับ เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยทั้งสิ้นเลยแต่เราก็เคารพในเรื่องของการตัดสินใจของของของหน่วยงานราชการที่ที่จะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องเราเคารพหมดนะครับ เพราะโดยโดยโดยธรรมชาตินะครับโดยธรรมชาติ จริงๆในส่วนของข้อเท็จจริงเนี่ยในของทนายความเขาไม่เขาไม่ให้ความเปิดเผยหรอกครับแต่เมื่อเรามีเพียงแค่นี้เราก็สู้ตามข้อเท็จจริงที่เรามีอยู่นั่นเอง
ชัดเจนอย่างที่พี่บอกมีอยู่แค่นั้นจริงๆก็ก็ดูก็ในวันนี้ในสำนวนก็มีอยู่แค่นั้นครับมันก็มีอยู่แค่นั้นแล้วทั้งใบเตยและพี่แต่ว่าเราก็ต้องสู้ในในหลายๆมิติที่ท่านสงสัยและท่านก็มองเราก็ทำเต็มที่